ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมา กินก๋วยเตี๋ยว ปลาคลังกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านบายพาส ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณหมูปลาคลังทะเล อร่อยถูกใจสะอาด อยู่ที่ ด้านหน้านะครับเทศบาลตำบล ปากแพรกนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ศน.จิ๊บนะครับมาที่ร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวปลาคลังกับแม่ค้าร้านอะไรนะครับ
เตี๋ยวเตาถ่านบายพาสค่ะ
อ่าก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านบายพาสนะครับตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับเราก็จะ มาดูว่ามีวิธีการทำยังไงครับเป็นเส้นเล็กนะครับเส้นเล็กปลาคังนะครับเส้นเล็กปลาคำอันดับแรกก็คือเอานี้ไปต้มก่อนนะครับเอาเส้นเล็กนะ
ลวกค่ะลวก
เอาไปลวกก่อนเนาะ อืมไปลวก เอาไปลวกนะครับ แล้วก็ปลาปลาก็ไปต้มเนาะ
ใช่ค่ะปลาก็ลวกค่ะ
อ๋อครับครับโอเค
ปลาต้องลวกสุกช้ำต้องทาน
อ๋อครับ อายิ้มหน่อยไหมคะยิ้มหน่อย นะครับ ใส่อะไรบ้างครับ
ใส่น้ำปลามะนาวน้ำตาลอะไร
อ่าใส่น้ำปลามะนาวแล้วก็พริกนะครับ
ก็คือน้ำยำอะค่ะพูดง่าย
อ๋อครับครับ ครับ ตอนนี้ได้แล้วเนาะ
ๆได้แล้วค่ะเดี๋ยว
โอเคนะครับ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวปลาคังนะครับ ก๋วยเตี๋ยวปลาคังใส่แล้วนะครับ ก็จะได้อันเดียวดีครับ อันนี้ก็มี
แป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ อ๋อนะครับน่าทานมากๆเลยนะครับมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มี ปลาคังกากหมูเจียวเกี๊ยวกรอบแล้วก็ลูกชิ้นปลาอย่างดีค่ะ
อ๋อครับ
ก็เครื่องยำของไทยแท้ค่ะทุกอย่างที่ร้านทำเอง
ครับ โอเค ครับครับครับโอเคครับ
ค่ะ
ครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวปลาคังนะครับก๋วยเตี๋ยวปลาคัง แล้วก็จะนำท่านผู้ชมมาทานด้วยกันนะครับ
ค่ะที่เลี้ยวมาตรงไฟแดงนะ
มากันวันนี้ก็มากันหลายคนนะครับวันนี้นะก๋วยเตี๋ยวปลาคัง เจ็ดคนนะครับวันนี้
อยู่ตรงข้าง
เป็นก๋วยเตี๋ยวปลาคลังนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาคังนะครับวันนี้มากินที่เมืองกาญนะครับกาญจนบุรี เขตเทศบาลตำบลปากแพรกนะครับ น่าทานมากเลยนะครับ ครับ
ต้องรีบเนื้อปลาแล้วก็มา
อร่อยครับ
ก้อน
นะครับดู น่าทานนะน่าทาน เห็นไหมครับ
น้ำน้ำน้ำโอเค
อร่อยครับอร่อย นี่คือปลาคังครับปลาคังนะ อร่อย
เป็นใหญ่
เป็นเล็กเป็นใหญ่ เป็นเล็กเนี่ยเหรอทั้งหมดเนี่ย
เนาะกินด้วยกันนะครับ
แล้วเขาจะยกให้ทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวลองทุกท่านมากินก๋วยเตี๋ยวครับชามใหญ่ครับ ก๋วยเตี๋ยวปลาคังครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว อะไรว่าพริกช้อน
อร่อยครับอร่อย อร่อยมากๆเลยครับมีหัวไชเท้าด้วยครับ ท่านผู้ชมครับกินด้วยกันครับ
เลยไปแล้ว เลยมาเมื่อกี้เด็กหัวพึ่ง เรานี่พอดีเหรอ เราโทรก็เขาพอดีเพราะเราเดินข้างในมองเลย
อันนี้คือปลาคังนะครับปลาคัง
ไม่เป็นไรหรอกมันจบ
อร่อยมากๆเลยครับ สุดยอดเลยครับอร่อยมากๆเลยนะครับ อิ่มแป้เลยครับ ด้านนี้ก็กินได้ครับ ทานด้วยนะ <laughs> อร่อยครับอร่อย <laughs> เป็นไงชามนี้ชามสุดท้ายนะครับอิ่มไหมครับชามนี้ <laughs> เออตั้งแต่อิ่ม สำหรับวันนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ปลาคลังนะครับก๋วยเตี๋ยวปลาคลัง เป็นไงอาหารก๋วยเตี๋ยวกลางวันมื้อนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ ก๋วยเตี๋ยวปลาคัง เหนียวนุ่มอร่อยสุดยอดนะครับ
เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ อร่อยนะครับ กินให้อิ่มชิมให้รู้รสนะครับ อาหารจานโปรดเราต้องกินให้หมดนะครับ ครับด้านนี้อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยเนาะเออครับ ก๋วยเตี๋ยวปลาคลังนะครับก๋วยเตี๋ยวปลาคลัง ความอร่อยเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ อร่อยไหมครับ อร่อย ก๋วยเตี๋ยว ปลาคัง ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ